ได้แล้วเนี่ย อ้าวทำไมรถเหมือนเราเลย
นั่นน่ะสิ ดูนะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะ แต่มีอาหารเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ลึกๆจากถนนใหญ่เลยนะคะ ชื่อดังมากเลยนะ มีคนมากินมากมายแล้วก็ลงโซเชียล ข้าวมันไก่โต๊ะพับเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> นะคะ เราก็มาตามโซเชียล <laughs> โอ้ เปิดพิสดารด้วยนะคะ ทำ TikTok อยู่ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะว่าลูกสาวบอกว่าแม่เคยเห็นร้านนี้หรือยังว่างั้นนะ ขับเข้ามาจากถนนใหญ่นะคะ เข้ามาจะเป็นหมู่บ้านนะ เรามาทานกันดูนะคะ โอเค เนี่ยบรรยากาศก็จะมีในบ้านก็เป็นสวน น่ารักนะคะ อากาศดี อันนี้นะคะเราก็จะมี โอ้เชลชวนชิมนะคะ ไม่ธรรมดา <laughs> แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยร้อยลิ้นก็ร้อยรสป้าด <laughs> นะคะ เปิดพิสดารนะคะ โอ้โห น่าทานนะคะ มาดู นี่ ร้านจะเป็นแนวนี้นะคะ โอเคเลย เดี๋ยวรอทานก่อน
อันนี้หนูเอากลับมา
ค่ะ นี่น่าทานไหมคะแหมลูกสาวสั่งเป็นไก่เป็นตับนะคะ เป็นไก่เป็นตับมาทานกัน เดี๋ยวป้ารองจะทานให้ดูเนาะค่ะขอบคุณค่ะ มีเครื่องมาให้เราปรุงด้วยนะเนี่ยเครื่องพริก แล้วแต่เราจะใส่นะคะ มีพริกมีอะไรนะ ใส่เอาตามใจชอบ
เอาปะนี่ค่ะอุ้ยโทษ
มาป้ารองพากินนะคะหมู่บ้านอะไรนะลูก
อธิเชษ
หมู่บ้านอธิเชษฐ์อยู่ไหนอะทีเนี้ย
ปทุม
อยู่ที่ปทุมนะคะ ปักหมุดมานะ
ข้าวมันไก่โต๊ะพับ
ข้าวมันไก่โต๊ะพับโอเคนะคะน่าทานไหมคะ ว้าว ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลย มีตับด้วย มาดูเอานะ มาดูเอามีน้ำซุปให้เราด้วยนะคะก็มีน้ำซุปให้เรา น้ำจิ้มนี่ก็มีเครื่องขิง มีพริกใส่ให้เลยนะคะ ลองทานดูค่ะ อืมเนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มมากค่ะ ไก่เนื้อนุ่มมาก ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่แต่พอเราเคี้ยวนะ มันจะนุ่มในปากเลยนะคะ สุดยอดเลยนะ ผ่านผ่าน <laughs> กินตับเดี๋ยวกินตับอ่ะ อันนี้ตับนะ
นี่ไงคนดู
เนาะ มีคนรีวิวเยอะนะคะลูกสาวเปิดให้ดูเมื่อกี้
เปิดพิสดารนี่
เปิดพิสดาร เมื่อกี้ให้ดูป้ายแล้วเนาะ โอเค แวะมานะ แวะมาทานนะคะ ป้ารองพากิน <laughs>